โพสต์คลิปวิดีโอแล้วอ้างว่ามีคนร้ายบุกเข้ามาภายในห้องแล้วเอายาเสพติดมาด้วยคุณผู้ชมน่าจะตั้งใจที่จะยัดยาหลังจากนั้นมีการโทรศัพท์ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาจับด้วยนะมีคลิปที่เขาถ่าย
ครับ
มาตรงธุรกิจนะครับจะว่า
เอาไว้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ผู้เสียหายเนี่ย
เอาคนมาครับแล้วเอายามาโปรยครับบอกว่า
จับน้องผู้หญิงคนหนึ่งเอาไว้และบอกว่าเธอเอายามาปล่อยที่นี่ใช่ไหม
อ้างตัวว่าเป็นตำรวจนะครับตอนแรกก็คือว่า นะครับ แล้วเขาเนี่ยครับ ผู้หญิงคนนี้ครับที่โดนจับอยู่เนี่ยครับ
ค่ะเป็นตัวการเงยหน้ามา
เป็นคนที่เอายามาครับได้เด็กนะ
เงยหน้าหน้าคนนี้ค่ะ
ฮะ
เงยหน้ามา
คุณจะรับสารภาพไหมครับว่า
รับพูดดิรับ
รับนะ
รับ
พี่ท่านรับมาพี่ รับนะครับ คุณรับนะครับว่า เพื่อจะมาใส่ความพวกผมนะฮะว่าผมไม่ได้กันนะครับ
ไม่ได้ถ่ายใส่ความกู
จะใส่ความพวกผมนะครับ ก็เลยถ่ายนี่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ความกูพัง
ผมไม่ทราบว่าเท่าไหร่กันครับ
เอากระเป๋าไปด้วย ในกระเป๋ามีอะไรบ้าง
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ ซึ่งทรัพย์สินที่เขามานะครับจะมี
นี่อีกตัวนึงจะกลับเข้าคุกเลย
หนีไปแล้วพี่คนหนึ่งครับที่มาเมื่อกี้มาสองคนสามคนสองคนนะครับ
ค่ะ
กลับไปแล้วหนึ่งหนีไปหนึ่งครับไม่ได้สู้
กลับไปแล้วหนีเลยค่ะ
เกิดการทำการ
สู้ไม่ได้ไปวุบวาบเลย
ผู้บวกทำการขัดขืนนะครับในการที่เขามาทำอย่างนี้นะครับ
มีอะไรบ้าง ชีวิตมันมีอะไรบ้าง
คุณผู้ชมคะแพรวาผู้หญิงเสื้อดำเนี่ยโดนกดลงกับที่นอนส่วนผู้เสียหายเป็นสามีภรรยา
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว มาตรงธุรกิจนะครับแต่ว่า
ครับ
ชื่อคุณอัฐบูรณ์คุณอัฐบูรณ์คือผู้ชายที่พูดอยู่ในคลิปแล้วผู้หญิงที่กดแพรวาอยู่ชื่ออัญชลี
เอาคนมาครับแล้วเอายามาโปรยครับบอกว่า อ้างตัวว่าเป็นตำรวจนะครับตอนแรกก็คือว่า นะฮะแล้วเขาเนี่ยครับผู้หญิง
สองคนนี้บอกว่าเหตุเนี่ยเกิดตั้งแต่ช่วง 14 มกราคมถึง 16 มกราคมเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกันค่ะและบอกว่าเยแพรวาคนนี้แหละตั้งใจที่จะจัดฉากอ้างว่าสองผัวเมียเนี่ยขโมยรถไปหลังจากนั้นพอจะนัดเคลียร์อีกรอบนึงเอายาเสพติดมาโปรยเกลื่อนทั่วห้องไปหมดเลย
คุณจะรับสารภาพ นี่ฮะอาวุธที่เข้ามาด้วยครับ
นี่และเขาบอกว่ามาพร้อมแพรวาไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมกับกลุ่มชายฉกรรจ์บุกเข้ามาในห้องผมเห็นไม้คมแฝกเมื่อสักครู่ไหมฮะ
ก็คือเอามาจะจี้ผมก็จะกระเป๋ามาแล้วจะจี้ผมไม่โดนไง
ค่ะ
ที่ห้องเขาเละเนี่ยคือชายฉกรรจ์เนี่ยเอาไม้คมแฝกมาตีปัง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 หมดเลย
ผมเลยโดนแล้วบ้างไม่รู้
แล้วแพรวาก็เอายาบ้ามาโปรยเอาไว้ในห้องแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกให้มาจับว่าบ้านหลังเนี้ยมียาบ้า
ตัวผมไม่รู้พี่แต่ผมไม่อยากพัก นี่ฮะอาวุธที่เข้ามาด้วยครับ
หลังจากนั้นถ้าครั้งนี้ที่เป็นข่าวเพราะอะไรรู้ไหมฮะเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันบอกว่าเนี่ยวิ่งไปหารปภ.บอกรปภ.
ก็คือเอามาจะจี้ผมไม่รู้ผมก็จะกระเป๋ามาแล้วจะจี้ผม
มีคนบุกมาที่ห้องแจ้งตำรวจให้หน่อยแต่ที่ช้ำคือพอตำรวจมาถึง
ปัดออก หรือเปล่า
ตำรวจดันให้ทางด้านของคุณอัฐบูรณ์กับคุณอัญชลีคนที่บอกตัวเองเป็นผู้เสียหาย
ผมเลยโดนแล้วบ้างไม่รู้ เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
มาชี้ยาบ้าว่าเป็นของกลาง
แล้วถ้าถ่ายภาพไปนี่กลายเป็นผู้ต้องหาเลยนะ
ก็นั่นน่ะสิฮะแล้วเขาบอกว่าอ้าวตำรวจ
อ้างตัวว่าเป็นตำรวจนะครับตอนแรกก็คือว่า
คุณไปรู้หรือไปเอี่ยวอะไรกับแพรวาคนนี้ที่เอายาบ้ามาโปรยในห้องฉันหรือเปล่าทำไมฉันโทรมาเพื่อให้คุณมาจับแต่คุณจะให้ฉันชี้ยาบ้าเหมือนเป็นของกลาง
นะครับแล้วเขาเนี่ยครับผู้หญิงเนี่ย
ฉันก็ไม่เอาด้วยนะสิ
โอ้โหคุณผู้ชมคะวันนี้ไปเจอคุณอัญชลีเจ้าตัวบอกว่าเดือดร้อนมากเพราะตั้งแต่มีเรื่องนี้เห็นบอกจะไปสมัครงานอะไรก็เดือดร้อนไปหมดลำบากไปหมดเรื่องราวทั้งหมดคือ14มกราแพรวาเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วและแพรวาบอกว่าพี่ช่วงนี้หนูร้อนเงินหนูอยากจะใช้เงินพี่พอจะมีคนแนะนำให้หนูได้ไหมหนูมีรถอยู่คันหนึ่งจะขอเอามาจำนำแล้วเดี๋ยวจะเอาเงินไปหมุนคุณผู้ชมคะก็เห็นบอกว่าเพื่อนอีกหนึ่งคนวันนั้นที่เอารถมาส่งกันเนี่ยน่าจะเป็นรถเบนซ์มั้ง
ครับ อืม อืม ครับ
พากันมาแล้วก็นัดเจอกันที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่ย่านรามคำแหงแพรวาเอารถมาให้และเอาเงินกลับไป 30,000 บาทหลังจากนั้นแค่วันเดียว
รับนะครับ
วันเดียว
เอารถไปวันที่14นะ
อ่า
พอวันที่15แพรวายกพวกมาที่อพาร์ตเมนต์พร้อมกับกลุ่มชายฉกรรจ์ 5-6 คนและบอกว่าพี่นี่ไง รถคันนี้แหละเอาไปเลย2คนนี้ขโมยรถหนูมา คุณผู้ชมแล้วบอกด้วยว่าเหตุการณ์นี้รถเป็นของตำรวจ
แต่เมื่อวานคุณเพิ่งจะมาจำนำเขาไม่ใช่เหรอ
พร้อมกับเงิน 30,000 บาทเอาไปแล้วค่ะแล้วพอวันรุ่งขึ้นเอาชายฉกรรจ์มาและบอกว่ารถคันนี้พวกเธอขโมยรถตำรวจมาวันที่2แล้วนะคะดอกที่2
โอ้
สองผัวเมียก็งงว่าเอ้ามันเกิดอะไรวันที่3คือวันนี้ แพรวาโทรศัพท์มาแล้วบอกพี่เดี๋ยวหนูขอเจอหน่อยได้ไหมหนูอยากจะไปเคลียร์
อืม
นี่ค่ะเหตุการณ์ตามในคลิปนี้เลยวันนั้นก็มีการนัดกันที่โรงแรมไม่เจอที่อพาร์ตเมนต์เดิมแล้วนะกลัวยายแพรวาจะหาเรื่องอีก
ครับ
เลยมาเจอกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งและพอแพรวาขึ้นมาที่ห้องมีชายฉกรรจ์2คนเดินเข้ามาด้วยเปิดประตูปุ๊บแพรวาโปรยยาบ้าเลย
อ้าว
ในห้องเขา เรื่องยังไม่ทันได้คุยอะไรกันเลยพอโปรยยาบ้าเสร็จแล้วก็บอกว่าวันนี้จะทำให้สองคนน่ะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
อ้าว
ก็เป็นไปตามคลิปนี้เลยค่ะเพราะว่าจังหวะนั้นผู้ชายอีก2คนที่ขึ้นมาถ่ายคลิปห้องคุณอัญชลีไว้ด้วย เหมือนกับจะเป็นหลักฐานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ข่มขู่บอกว่าตำรวจรออยู่ด้านล่างลงไปเลยเดี๋ยวตำรวจจับ เกิดอะไรขึ้น
อืม
ล่าสุดวันนี้คุณอัญชลีก็เลยบอกว่าตอนนั้นสามีก็เลยตัดสินใจแย่งอาวุธเป็นไม้คมแฝกนะคะจากชายฉกรรจ์2คนแล้วก็ต้องแบบใช้ตีเพื่อจะป้องกันตัวแล้วหนีลงมาส่วนตัวเองก็ล็อกตัวยายแพรวาไว้ตามที่ปรากฏในคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจสุดท้ายตำรวจแจ้งข้อหาอีก เป็นข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายกลายเป็นคนมีคดีติดตัวจากหวังดีจะช่วยแพรวาแพรวาร้อนเงินวันนี้สองผัวเมียคดีทำร้ายร่างกายทั้งคู่เลยค่ะ
ในกระเป๋ามีอะไรบ้าง
มีเพื่อนแนะนำมาให้รู้จักค่ะปรึกษามาว่าเขาว่าเดือดร้อนอยาก ต้องการใช้เงินเขามีรถเบนซ์อยู่คันหนึ่งก็วันที่15ตอนเวลาเที่ยงคืนแพรวานำพวกชายฉกรรจ์อีกประมาณ 4-5 คนมาที่ตึกตอนเที่ยงคืนโวยวายจะต้องการขึ้นห้องมาขอคุยกับหนู แล้วก็บอกว่าหนูเป็นให้หนูเป็นคนปล้นรถไปโวยวายค่ะที่17เนี่ยนางสาวไพวาติดต่อมาช่วงบ่ายขอสมานฉันท์ขอคุยเคลียร์ใจว่าที่โวยวายไปวันนั้นเพราะอารมณ์ชั่ววูบอยากจะมาขอเคลียร์แล้วก็ตั้งใจจะเอาเงินมาปุ๊บหนีบผมแล้วเขาก็ควักยาเสพติดออกมาสักพักหนึ่งมีผู้ชายฉกรรจ์2คนค่ะบุกเข้ามาเอาคมแฝกจี้หนูวันนี้กูจะเอามึงให้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยค่ะให้รับพูดมายามของมึงใช่ไหมเนี่ยอยู่ในห้องมึงอะไรเงี้ยเนี่ยตำรวจมีชิดรออยู่ข้างล่างที่จะขึ้นมารวบพวกมึงแล้วแฟนหนูก็เห็นจังหวะได้ทีก็แย่งหนูอยากจะถามว่า6 เดือนที่ผ่านมาที่หนูติดคดีค่ะ6 เดือนทำงานไม่ได้เคยไปสมัครงานที่บริษัทแห่งหนึ่งแล้วก็โดนรีไทร์ออกมาเพราะมีคดีอาชญากร2 คนเนี่ย คือแล้ววันนี้คุณบอกว่าจับผู้ร้ายได้แล้วนั่นแปลว่าสิ่งที่หนูเกิดขึ้นมาว่าร่วมกันทำที่หนูโดนยัดข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายแต่
รับนะครับ
ในวันที่นั้นเขาปล่อยผู้ต้องหาแล้วมาตามจับทีหลังเนี่ย ความเสียหายที่หนูเกิดขึ้นกับการที่หนูต้องคดีเนี่ยหนูจะถามถึงความรับผิดชอบว่าแล้วใครจะรับผิดชอบกับตรงนี้หนูอยากจะถามว่า
คุณผู้ชมคะแล้ววันนี้หลักฐานอีกชิ้นหนึ่งคือเป็นคลิปที่คุณอรรถบูลลากตัวพวกผู้ชายที่มากับแพรวาออกมาไว้ที่ห้องโถงตรงทางเดิน
ซึ่งทรัพย์สินที่เขามา
ก็คือสภาพน่วมไม่แพ้กัน
ผมถ่ายแล้วพี่ คือ เมื่อกี้ผู้หญิงที่มาก่อนนะครับแล้วผู้นี้ก็ตามมานะฮะ
แล้วมีคนนึง
อีกคนนึงก็หนีทำการหนีไปแล้วนะครับ
อยู่ถึงห้องคุยดีเว้ย
อยู่ห้องไหน อยู่ห้องไหนเขาอยู่
ไม่ได้ไอ้ตัวนะ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วผ่านทุกไปได้แล้วมันจะถึงไหม
ไปตามพวกเปล่า
แล้วต้องตามเข้ามา
คือนี้ครับผมได้ทำการ สยบไปนะฮะ คือก็คือ
เอาแล้วพี่
นำใส่แล้วผมครับ
กูอยู่คุยดีกูหนีออกมาแล้ว ห้องกูไม่มีนะ กูจะเปิดในห้องกูต้องเขาไปที่กูแต่มันเข้าอยู่อะไรนะ
เขาบอกว่าผมคุยกับพี่ไง เขาบอกว่าก็คือวันนั้นวันนั้นตะโกนแต่คนชื่อตุ๊กตะโกน ตุ๊กตะโกน
อะไรตะโกน
นะครับก็คือต้นเรื่องครับ
โอ้ยเลือด
คุณผู้ชมคะเลือดกองอยู่ที่พื้นแล้วเพราะว่าไม้คมแฝกเนี่ยกลุ่มก่อเหตุเอามาเอง
เออ
แล้วคุณอรรถบูลเขาก็แย่งมาเพราะถ้าเขาไม่แย่งแล้วตีป้องกันตัวเขากับเมียก็อาจจะเป็นอันตรายก็ได้วันนี้กล้องวงจรปิดในโรงแรมค่ะบันทึกภาพเอาไว้ได้ด้วยหลังจากที่เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นแล้วเนี่ยเห็นบอกว่า1คนที่ร่วมก่อเหตุด้วยวิ่งลงมาแล้วหนีออกไปนอกตัวโรงแรมที่เขาถามยังไปตามเพื่อนหรือเปล่าอู้นี่ก็ร่างใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ใส่แมสแล้วออกไปด้านนอกแล้วคุณอรรถภูลก็ลงมาเพื่อตามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่ด้านล่าง ให้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ไป หลังจากนั้นพารปภ.ขึ้นไปที่บริเวณชั้น 3 ค่ะ ก่อนที่จะโทรศัพท์แจ้งตำรวจสน.โคกคราม สายตรวจเดินทางมาที่บริเวณโรงแรม แล้วเจ้าหน้าที่ชุดสืบ 4 นายขึ้นไปในห้องที่เกิดเหตุ จากผู้เสียหายวันนี้เขาก็เลยบอกโอ้ยทำไมผมก็โดนกระทำ ทำไมผมถึงกลายเป็นผู้ต้องหา
คุณผู้ชมฮะวันนี้เองรปภ.ของโรงแรมจุดที่เกิดเหตุที่มีการต่อสู้กันเนี่ยฮะคุณผู้ชมใช้คมแฝกตีแล้วก็ควบคุมตัวเอาไว้ได้วันนี้ไปเจอกับรปภ.ฮะบอกว่ามีผู้พักอาศัยวันที่เกิดเหตุนะจู่ๆเขาบอกว่าเนี่ยข้างห้องอ่ะเหมือนเกิดเหตุอะไรหรือเปล่าไม่ใช่คุณอัฐบูรณ์กับคุณอัญชุลีนะฮะคุณผู้ชมแต่ข้างห้องอ่ะแจ้งรปภ.มาว่ามีคนทะเลาะกันเอะอะโวยวายเสียงดังมากเลย ก่อนวางสายไปแป๊บเดียวอัฐบูรณ์ลงมาฮะคุณผู้ชมแล้วก็มาตามผมไปเพื่อขอความช่วยเหลือเมื่อขึ้นไปก็เป็นไปตามคลิปเลยเห็นว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุที่ขึ้นมาอยู่โดนตีสภาพแบบโชกเลือดเลยหลังจากนั้นเลยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจขึ้นมาตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วก็ควบคุมตัวทั้งแพรวาแล้วก็คนที่นอนสลบแมะอยู่ตรงนี้ นำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมลองฟังเสียงรปภ.ของโรงแรมดูฮะ
เขาลงมาเขาบอกมีคนทะเลาะกันข้างบน
ครับ
ขึ้นไปดูหน่อย
อืม
ลุงขึ้นไปดูเฉยลุงขึ้นไปดูเพราะว่าตำรวจเข้ามา
อืม อืมครับ
แต่ลุงไม่รู้ข้างในลุงไม่รู้ไม่เห็นไงก็เป็นพวกก่อเหตุอะไรเขาขึ้นไป
อ่า อ่า
ขึ้นไปเลย
เออเขาสามารถเดินผ่านไปได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ประตูมันล็อกอยู่
อ่า
ทีนี้ที่เข้าไปได้เพราะว่า มันมีลูกค้า
ครับ
เขาเปิดประตูออกมา
อ๋อเปิดประตูแบบจังหวะคีย์การ์ดออกมาอ่า
คือก็ลำปั๊บอันนี้ก็แทรกตัวเข้าไปเลย
อ๋อแทรกตัวตรงนั้นเข้าไปเลย
เข้าไปเลย
อ๋อ รู้ไหมว่าเขาเหมือนมีการยัดยงยัดยากันเกิดขึ้นวันนั้นอ่ะ
อันนี้ลุงไม่รู้หรอก
ไม่รู้เรื่องเลยอืม
ลุงไม่รู้หรอกตกใจนี่ว่าไม่เค
แบบนี้โรงแรมไหมครับ ไม่เคยเลย
ยมีแบบนี้
อืม
คนท่ากระแสอ่ะเขาลงมา
นี่ฮะคุณผู้ชมหลังจากนั้นวันนี้เราเช็คความคืบหน้าของคดีไปยังสน.
เอาคนมานะครับแล้วเอายามาโปรยครับผมว่า อ้างตัวว่าเป็นตำรวจนะครับตอนแรกก็คือว่า
โคกคราม ทางด้านของพันตำรวจเอกประภาสฮะผู้กำกับสน.โคกครามเห็นบอกเหมือนกันนะเบื้องต้น
นะครับ นะครับ
ตำรวจสามารถจับกุมตัวทั้ง3คนเอาไว้ได้เป็นที่เรียบร้อย
มาตรงธุรกิจครับแต่ว่า เอาคนมานะครับแล้วเอายามาโปรยครับผมว่า
ไม่ว่าจะเป็นแพรวา
อ้างตัวว่าเป็นตำรวจนะครับตอนแรกก็คือว่า
แล้วก็ชายฉกรรจ์ที่โดนตีด้วยคมแฝก
นะครับแล้วเนี่ยครับผู้หญิงเนี่ยครับที่โดนจับนะครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่หนีไป จับได้แล้วแจ้งข้อกล่าวหาครอบครองยาเสพติดตอนนี้รับโทษอยู่ในเรือนจำส่วนที่ต้องแจ้งข้อกล่าวหาคุณอัฐบูรณ์กับคุณอัญชลี ก็อย่างคลิปเลยร่วมกันทำร้ายร่างกายก็คือตีแพรวา ถ้าเจอคนที่มาทำร้ายเราเราต้องแจ้งตำรวจ
ค่ะ
ให้ตำรวจมาจับ
เออ
เราไม่สามารถไปตบไปตีเขาได้มันผิดกฎหมาย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเรียกผู้เสียหายทั้งสองคนก็คือทางด้านของคุณอัฐบูรณ์กับคุณอัญชลีมาสอบปากคำเพิ่มเติม แต่เขาบอกก็ถ้าเขาไม่ทำแบบนี้
ก็ตายเหมือนกันนะ
มันจะจับคนร้ายได้ไหมให้กับคนหน้าของคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วมาตรวจสอบดูว่าเขาเนี่ยมียาบ้าไม่ใช่พวกผมแต่คุณตำรวจมาจะให้พวกผมชี้ยาบ้าอีก
ค่ะ
แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวตำรวจคุณอัญชลีกับคุณอัธบูลบอกใจเย็นๆนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวตำรวจจะเรียกไปสอบปากคำเพิ่มเติมว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นมาเป็นไปยังไง
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ รางวัลใหญ่รออยู่นะครับ